สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเป็นหนึ่ง channel นะครับวันนี้มาแต่ RankSolo นะฮะมาแก้มือนะฮะซูก้าคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบ่นนะฮะจบ ง่ายๆนะครับผมมีคนโยนเกมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเล่นใหม่นะครับผมอีกรอบหนึ่ง ก็เมื่อวานนี้เลยสดๆร้อนๆเล่นแบทแมนครับผมแป๊บเดียวจบ <laughs> นะครับก็เล่นได้ไม่เต็มที่ครับผมนะ ขำๆนะครับผมคลายเครียดนะครับ โอเคครับผมนะฮะมีคนเล่นแอนเนตครับผม mage ก็จะเป็นติวเซียนฮะโอเคครับ ข้างล่างเขาเปลี่ยนมาเป็น นาครอสนะฮะ โอเคเทลเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในเกมเลยดีกว่านะฮะว่าจะเละหรือเปล่านะฮะ โหทีมตรงข้าม มีลิงนะฮะลีเลน่ามียอนมีสกัด แล้วก็มีมีน่านะครับผมโอ้โหครบเลย รูซูก้าที่ผมใช้ในเกมนี้ก็จะมี Onslaught นะครับอ่าสปีอ่าไม่ใช่สปีดดิ Assassinate ครับผมแล้วก็ Dragon's Claw สิบเมตรเลยเต็มนะฮะเป็นรูจักรร้อย มีพลังโจมตีครับผม แต่ความเร็วโจมตีไม่มีนะฮะนี่แหละเป็นปัญหาเดียวของซูก้าที่ในช่วงต้นเกมเนี่ยตีช้ามากนะครับผม ความเร็วตีเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอ่าแอนิเมชันของตัวละครเนี่ยนะฮะไม่ใช่สิการใช้ skill นะฮะมันจะเร็วขึ้นนะครับต้องพูดไงเนี่ย damage ของของ skill มันจะออกเร็วขึ้นนะฮะเครื่องมันตีเร็วอะนะฮะไม่รู้จะอธิบายไงดี <laughs> ลิงก็เหมือนกันครับผมลิงอ่ะถ้าใส่ rune แบบ crit เต็มเลยเนี่ย มันจะตีช้าแล้วก็ฟาร์มช้าไปด้วยนะครับผม นะครับคนส่วนใหญ่เขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการออกบูตตีเร็วนะฮะหรือแซม rune ที่แบบตีเร็วแต่ถ้าพูดตามความเป็นจริงเนี่ยคนที่เล่นลิงสาย crit เต็มเนี่ยมักจะไม่มีความเร็วโจมตีอยู่แล้วนะ <laughs> นะครับเพราะ rune นี้มันมันไม่ได้เพิ่มความเร็วโจมตีนะมันเน้น crit แรงแล้วก็ crit รัวมากกว่านะครับผม นะการออก item ก็จะแก้ไขด้วยการออกรองเท้าตีเร็วนะฮะออก Omni Arm นะฮะเพิ่มความเร็วการโจมตี นะครับซึ่งผมจะออก item ลักษณะเดียวกันแบบนี้แหละนะครับมาดูกันว่าจะเป็นไงนะฮะ ผมยืนเลนเจอสกัดนะครับ มันช่วยได้เยอะเลยนะ ซูก้ายืนเลนเจอสกัดเนี่ยนะครับจังหวะใครดีกว่าได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง สกัดนี้เขาก็ play safe พอสมควรนะฮะเขาไม่ออกมาเลย มีบิวมาเป็น damage แล้วก็สกัดบิวมาเป็น damage เนี่ยจังหวะใครเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผม สกอร์ในเกมตอนนี้ครับผม หนึ่งศูนย์ นะครับเวลาในเกมจะสองทีแล้วนะครับโอ้โหสกอร์น้อยมาก ต้อง safe safe นะฮะ สกัดเล่น เล่นแบบว่า safe มากอ่ะไม่ออกมาเลยอ่ะ โอเค ลิงอยู่ข้างบนนะครับผม ลีเลน่ากำลังไปเติม ไฟข้างบนอยู่ โอเค เจอกับติวเซียนนะฮะ ลงมาละ โอ้โห สกัดหายเงียบเลยอ่ะ เราต้องระวังนะ น่าจะเวลสี่แล้วล่ะ สกัด โดนชาร์จ skill สองนะฮะ แล้วพุ่งด้วย skill หนึ่งทุบเนี่ย โห หมีก็แห้ง ต้องระวังฮะ ผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นสกัดนะ ผมรู้ <laughs> ว่าประสิทธิภาพของสกัดเนี่ยโคตรน่ากลัว แค่สกิดไม่กี่ทีเนี่ยโหเคาะหายเคาะหายจริงนะ โอเค กลับล่างทันไหมเนี่ย
Attack the enemy.
ลอยเขาออกมาก่อนนะครับ ถึงระยะไหมเนี่ย โอเคถึงอยู่ อื้อหือ เขาได้ skill แล้วนะ โอเค ก็จะล้วงยากนิดหนึ่ง เขามี skill ปัดแล้วนะครับ ในแต่ละเกมที่ผมเล่นซูก้านะครับ การออก item การขึ้นลำดับ item เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับผม บางเกมเนี่ยผมอาจจะขึ้นรองเท้าขึ้นมาก่อนฮะ ในกรณีที่อ่าคิดไว้แล้วว่าเราเนี่ยต้องเคลียร์แล้วก็โยกไปช่วย mid lane ฮะ แต่ในเกมนี้เนี่ยผมขึ้นไอตัว Astral Spear นะผมเป็นชิ้นส่วนเล็กของตัว Broken Spear นะฮะ เพื่อให้มี damage สู้กับสกัดได้เคลียร์ creep ให้ไวครับผม ซึ่งในเกมนี้จะเห็นว่าผมไม่ค่อยวิ่งไปเติม mid lane เลยนะฮะ นานๆครั้งจะวิ่งขึ้นไปนะครับผม นะ แต่บางเกมเนี่ยโหผมเคลียร์เสร็จผมวิ่งขึ้นมาเลยนะฮะ เพราะว่า mid lane เนี่ยเขาไป gank กับเพื่อนบ่อยมากนะ บางเกมนะ <laughs> สกิดกันไปนะครับผม โอเค ครึ่งหลอดโอ้ยลิงมาลิงมา อืม ทุบให้ฮะ โหไม่ได้ละ โอ้ยสกัดมา ใจเย็นนะเพื่อนโอ้สกัดวิ่งช้ามาก <laughs> เฮ้ย สกัด ใจเย็น โอเค โอเค stack เขาน่าจะหายไปแล้วแหละ มาแล้ว Broken Spear ครับผม นะฮะ โอเค เรียบร้อยฮะ สวยงาม เขาสะบัดไม่โดนเรา
Hang on, I'm on my way.
หกหนึ่งนะครับผม สกอร์ในเกมนะฮะเวลาในเกมห้าทีนะครับผม
I'll defend the base.
Food now, battle later.
เห็นชัดเลยครับว่าตีเร็วขึ้นนะครับ ผมลองแล้วแหละนะครับ รองเท้าบูทตัวนี้เนี่ยทำให้การ combo skill เนี่ยก็ต่อ skill ของผมเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นครับผม เร็วมากนะฮะ คล้ายๆกับลิงแหละแก้ปัญหา การเพิ่มความเร็วโจมตีเนี่ยด้วยรองเท้าชิ้นนี้นะฮะช่วยได้เยอะเลย นะครับ ผมก็ลองเล่นลิงโดยใช้รองเท้าชิ้นนี้เหมือนกันนะครับผม ช่วยได้เยอะ
I can't fight on an empty stomach.
รอนะครับผมนะฮะใครออกมาก่อนเนี่ยเสียเปรียบเลย อืมสวย โอ้โหไม่ได้ละ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ใจเย็นได้แป๊บเดียวนะครับผม <laughs> ออกมาก่อนเลยนะฮะ โอเค ดีนะไม่โดน execute ไม่งั้นก็แห้งคือกัน ชิ้นต่อไปที่ผมจะขึ้นนะฮะจะเป็นโนมนิอาร์มนะครับผมมา ลุยกันต่อนะฮะสกอร์ในเกมตอนนี้ก็เจ็ดต่อสองครับผมเวลาในเกมก็ หกนาทีนะครับ สเกลภาพนี้มันไวมากนะฮะ ตัวหนังสือมันก็จะเล็กๆหน่อย
Never stray from the path to enlightenment.
อ้าวสกัดหายอะ เนี่ย กลิ้งทุบไวมากนะครับบูท นี่คือ ประสิทธิภาพของบูทนะครับบูทตีเร็วนะฮะเร็วมาก ชิ้นเดียวก็เอาอยู่นะฮะยิ่งได้ Omni Arm เนี่ยโหยิ่งเร็วเลย นะครับ คือจะเล่นหมีอย่างมันนะบอกเลยตีเร็วมาก แล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยมันเหมือนเร็วขึ้นนะฮะไอ้นี้ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเช็ดมือก่อนโอ้โหตายแล้ว โอ้ย โหตะกี้นี้เป็นการตายที่ไร้คุณค่ามาก อยู่เฉยๆเขาตี ไม่รู้อะว่าลิงจะมานะครับ มือมันเหงื่อออกครับผมก็เลยเช็ดนะฮะตรงมือที่ใช้ skill นะ โหตายจริงๆตายกันลิงมาแล้วตัวแรกโอ้ย ทำอะไรกันเนี่ยอย่างเยอะโอ้โหเกือบโดนแล้ว ต้องเรียกฮะต้องเรียกหลบอ๋อเทลเทล เทลโดนแล้วนั่นไงเรียบร้อยโหลิง
Never stray from the path to enlightenment.
เอาไม่น่าทำไมไม่ช่วยเพื่อนนะ <laughs> ยืนทำอะไรเนี่ย อืมตายนะเนี่ยเพื่อน เจอกับพวกตัวที่มันมี damage เนี่ย เรายืนวัดกับเขาเนี่ยลำบากนะ ต้องทำจังหวะหนึ่งสองหนึ่งสองนะฮะ เข้าออก โอ้โห ไวมาก ตะกี้เนี่ยนาคอสเนี่ยเขาเสียจังหวะนะฮะ สกัดเนี่ย มัน damage มันหนักนะฮะ แล้วก็มียอนอีก นะครับ ต้องเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก แต่ก็โอเคแล้วแหละนะครับ เขาตายสอง แต่ว่า jungle เราตายเนี่ยไม่รู้คุ้มหรือเปล่า โอเคครับผม สกอร์ทีมนะฮะ ก็สิบห้าต่อหก เวลาในเกมเก้านาทีนะครับ เหมือนตรงนี้จะมีประเด็นนะครับผม ลิง ไม่ค่อยอยากวัดกับลิงเนี่ย อยากรอให้ลิงหนึ่งตายละ โอ้ย ตายกับลิงสองตัวแล้วนะฮะ คือลิงเปิดก่อนเนี่ยยังไงเขาก็ได้เปรียบแล้วเขาเป็น jungle ที่แบบ คือเงินเขาเยอะอยู่แล้วนะ เยอะกว่าฮีโร่ที่มันยืนเลนเนี่ย โหงามไส้ <laughs> ถิวเซียนบอกงามไส้ครับผม ตายแทน โอเคไม่เป็นไร โอ้โห ตาย โห นี่ดูเงินผมนะฮะ กับลิงเกือบเท่ากัน แล้วเงินนาคอสทีมเราเนี่ยห้าพันเอง <laughs> อย่างน้อย ก็อาการที่นาคอสเงินน้อยก็เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้ค่าหนึ่งเลยนะครับผมสองคือเขาไม่ค่อยได้ฟาร์มนะฮะ เพราะว่าเขาตาย นั่นเองนะผม เป็น jungle แล้วตายเนี่ย โอกาสการฟาร์มหาเงินเนี่ย มันก็จะลดลงไปนะครับผม เงินเขาก็เลยน้อยกว่าฮีโร่ที่ยืนเลนนะฮะ อย่างผมเนี่ยค่าเยอะ ปิดสกอร์ได้ครับผมเงินมันก็เลยเยอะนะฮะ นี่อย่างนี้ ต่อไหมล่ะ โอ้โห อย่างแรงว่ะลิง ตายสามตัวกับลิงแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห เก็บไม่ได้อีก โอ้โห บรรลัยแล้วแบบนี้ ไม่ได้เนี่ย ห้าสอง โห ผมต้องขายรองเท้าบูทชิ้นนี้ทิ้งนะฮะ เดี๋ยวออก Sonic Boot นะฮะ ซับ damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เจอลิงเปิดก่อนเนี่ยเสียเปรียบมาก แล้ว damage ของลิงเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับผม เมื่อเทียบกับฮีโร่ที่มันไม่มีเกราะอย่างซูก้าเนี่ยนะครับ build item มาเป็น damage ล้วน โอ้โห ไม่รู้ว่ารองเท้าเนี่ยจะช่วยได้หรือเปล่านะฮะ สกัด โอ้โห เอาสกัดไม่ลงว่ะ เอ้ย ชะงัก โอ้ย
I'll just take a
โอเคครับผม ติ๋วเซียนเขาเก็บให้ได้ครับ โอ้ย แพ้สกัดได้ไงเนี่ย ประมาทแล้วเนี่ย โอเคครับผมลุยกันต่อนะฮะ ไม่ได้ละ ตายเยอะเหลือเกินฮะ สดมาก ไม่กล้าเดินเช็คพุ่มเลยนะ อันตรายจริง โอ้โหสกัดว่ะ โอ้โหลูกแบบนี้เนี่ยไม่ชอบเลยเนี่ยตกใจมาก <laughs> โอ้ยจริงๆสกัด damage มันก็เยอะนะ แต่เรามีเกราะเด้งขึ้นมานะครับผม เกือบ ขอให้โอเคครับเกราะเกิด เอาป้อมต่อเลยจังหวะนี้ มีเกราะเกิดแล้วนะฮะเราซ่าได้ นะครับแต่ว่าเกราะเกิดเนี่ยต้องใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะว่าในเกมอ่ะใช้ได้แค่สองครั้งนะฮะ ตายไปดิโอ้โหไม่ตายว่ะแต่ได้ป้อมกลับดีกว่าเรา เสียไปแล้วนะฮะหนึ่งครั้งนะครับเกราะเกิดเนี่ยสำคัญมาก พยายามใช้แล้วก็เอาป้อมเขาไม่ได้ครับผมนะเกราะเกิดเนี่ยในเกมเนี่ยใช้ได้แค่สองครั้งเองนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกราะเกิดไว้ใช้เนี่ยเวลาเราไฟกันเนี่ยลำบากมากเลยนะ นะครับคนอื่นเขาเกิดนะฮะแต่เราใช้สิทธิ์เกราะเกิดเนี่ยไปแล้วสองครั้งนะหมดสิทธิ์ โอกาสไฟเนี่ยก็จะ น่ากลัวขึ้นเยอะกว่าเดิมนะเล่นยากขึ้นนะฮะมีแค่เคียวนะแล้วก็ตัว Hercules Manet หรือสนับมือเด้งเกราะ แค่นั้นก็น่าจะเอาไม่อยู่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยเคียวเนี่ยเนี่ยนะครับ
Well met, friend.
โอ้โหข้างล่างนะคอโดนลิงฮะยับเลย สกัดมันอยู่ในพุ่มแน่เลยเนี่ยนะครับ โอเคเราจะไม่เดินลัดแม่น้ำไปนะเราจะอ้อม เอาจิวเซียน เห็นไหมเนี่ยน่าจะรู้นะอือหือตาย ผมว่าแล้ว
Food now.
โอ้โหได้ไหมโอ้ได้ ผมมาแล้วนะฮะ โอ้โหลิง ยังเอาโอเคครับผมเทลเก็บลิงได้ฮะจบ สกอร์ในเกมครับผมยี่สิบเจ็ดต่อสิบห้านะฮะเวลาเกมสิบห้าทีนะฮะจะสิบหกนาทีแล้วครับผม late game นะฮะตอนนี้ บอกเลยว่า damage ลิงเนี่ยโคตรแรงเลย แรงจนน่ากลัวนะครับ โอเค buff มังกรเล็กให้นาครอสนะฮะเลือดเขาน้อย รอเกราะเกิดนะครับผมขาดอีกสี่ร้อย
I can't fight on an empty stomach.
โอเคส่วนอุ้ยลิง อ๋อตาย อย่างไวอ่ะ นิดผมตายกับลิงมาห้าตัวแล้วนะสกัดหนึ่งตัวโอ้โห ตายเยอะนะเนี่ยเรา อือหือลิง สิบสี่นะฮะ ตายสี่ฆ่าสิบ โอเค เฮ้ย เทลสวยงามมาก โอ้โห อย่างโหด คอมโบติวเซียน ตามใดที่ลิงมันยังไม่เอาเทลเนี่ย ทีมผมยังไงก็ได้เปรียบนะ เพราะเทลเนี่ย จังหวะที่ออไฟนะฮะ อย่างโหดบอกเลย damage โคตร overpower นะฮะ ถ้าใครเล่นเทลจะรู้เลยนะฮะ พลานุภาพของเทลจังหวะการออกัน สี่ห้า คนเนี่ย โอ้โห damage แรงมาก โอเค ผมเกิดแล้วนะ รอแป๊บเพื่อน รอแป๊บ ไม่รู้ทันเปล่า ลิงเขาก็จะเกิดแล้วเนี่ย มา เรามาเจอกันครับผม หมีกับลิง ผมแค้นลิงมากเลยเนี่ย บอกตรงนะฮะ เกมนี้เนี่ยโคตรแค้นเลยเนี่ย ลิงมันเอาแต่ผมอะ <laughs> โคตรซวยเลย มันเจอแต่ลิง อืม สั่งเลยฮะ สั่งบุก ตอนนี้ครับ ไม่สนใจยอนแล้วฮะ สนใจลิงอย่างเดียวอะ นั่นไง ลิง โอ้ตายแล้วเหรอ <laughs> โอเค แค้นจัดนะครับผม โอเคครับผมขำๆนะฮะ ถ้าเราเล่นแพ้ดาวน์โหลดกดใหม่ก็ได้นะฮะ นะครับ ถ้าเราชนะก็ได้ดาวไปแค่นั้นเองครับผมนะฮะ อย่าคิดมากเล่นเกมขำๆใครเครียดนะฮะ ก็คลิปซูก้าคลิปนี้ก็จะตึงๆสักหน่อยนะครับผม มีหลายช็อตที่ผมพลาดนะฮะ อันนี้ผมก็ทราบดีนะครับ ก็ปรับปรุงกันไปนะครับผมนะ เกมนี้ก็ยาวหน่อย <laughs> โอเค ไปคนละไลค์นะครับผมเล่นดี สามัคคีกัน แล้วก็ไม่ด่ากันที่สำคัญเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบอย่าลืม Subscribe และแชร์ช่องปุ่นวีนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
Made a mistake last night. Maybe I can make it right. Slide on closer, baby. We can talk about it. No need to be mad. Hate to see you sad. Yes, I know I'm crazy, crazy about you, crazy about your love. I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way.